ค่ะ สวัสดีค่ะ คือ ที่ชวนคุณบ๊อบนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อ่านผิดนะคะ ชื่อคุณป๊อปนะคะ ป๊อป ป๊อป ป๊อปค่ะ ป๊อป ปอปานะคะ ปอปา ป๊อป ไม่ใช่บ๊อบนะคะ คุณป๊อป แคลอรี่ ปาปานะคะ แคลอรี่ บาบา บลาบลา ไม่ใช่บรานะคะ ค่ะ แล้วก็ ทีนี้ก็ร้องชวนเป็นเวอร์ชั่นของคุณพลอย โอ้ย โทษค่ะ คุณพลอยนะคะ คุณพลอย พรรณรายนะคะ คุณพลอย พรรณรายร้องนะคะ เพลงนี้นะคะ เพลงชื่อว่าเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ค่ะ แม่มีอยู่คนเดียวนะคะ พ่อก็มีคนเดียวเหมือนกันนะคะ ก็ ดีแล้ว คือแบบ คือ work มากเลยนะคะ ที่ว่ามีทั้งวันพ่อแล้วก็วันแม่นะคะ อันพระคุณแม่นักขนาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้ามหานาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้นอนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทรใบแก่ แผ่เหนือเศียร ไว้ผ่านพ้น สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำฤดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี่ น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว รอเรือ ลอลิง ลอลิงเป็นรอเรือแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่งั้นก็มันก็เพราะแบบสมบูรณ์แบบนะคะ มันยังไม่เพอร์เฟกต์แบบ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพี่กวางบอกกลัว กลัวไหม กลัวหรือว่ากลัว กลัวหรือกลัวคะ กลัว การอ่านลอลิงกับรอเรือนั้นมันแตกต่างนะคะ ลอลิงก็คำว่ากลัวก็กลัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใช้รอเรือก็ต้องกลัวนะคะ ต้องกระดกลิ้นนะคะ กระดกลิ้นนะคะ ค่ะ โอเค see you. Bye.